เครื่องบินขับไล่ MiG-15 มิโคยันกูเรวิก MiG-15 เป็นเครื่องบินขับไล่ไอพ่นที่มีชื่อเสียง พัฒนาโดยสำนักงานออกแบบมิโคยันกูเรวิกของสหภาพโซเวียต และเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เจ็ตรุ่นแรก ๆ ที่ประสบความสำเร็จในการใช้ปีกแบบปีกกวาด เพื่อให้ได้ความเร็วสูง ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับ MiG-15 บทบาท เครื่องบินขับไล่ และเครื่องบินสกัดกั้น Interceptor ผู้ผลิต มิโคยันกูเรวิก สหภาพโซเวียต การบินครั้งแรก 30 มกราคม คศ 1947 เครื่องยนต์ โดยทั่วไปใช้เครื่องยนต์คลิมอฟ VK1 ซึ่งพัฒนามาจากเครื่องยนต์โรลส์รอยเนเน่ของอังกฤษ ความเร็วสูงสุดประมาณ 1,075 ถึง 1,076 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาวุธ มักจะติดตั้งปืนใหญ่อากาศนูเดลมัน N37 ขนาด 37 มิลลิเมตร 1 กระบอก และปืนใหญ่อากาศนูเดลมันริกเตอร์ NR23 ขนาด 23 มิลลิเมตร 2 กระบอก การใช้งานเด่น มีบทบาทสำคัญในสงครามเกาหลี คศ 1950 ถึง 1953 โดยเป็นคู่ปรับสำคัญของเครื่องบินขับไล่ F-86 Sabre ของสหรัฐอเมริกา พื้นที่การรบเหนือน่านฟ้าเกาหลีเหนือ ถูกเรียกว่า มิกแอลเล่ MiG-15 เป็นเครื่องบินที่มีการผลิตจำนวนมาก และถูกนำไปใช้งานในกองทัพอากาศของหลายประเทศ ในค่ายคอมมิวนิสต์ และบางประเทศยังคงใช้งานอยู่บ้างในปัจจุบัน ในฐานะเครื่องบินฝึกขั้นสูง